ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่า สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดนะครับ วิธีการรวมมีดถังจูยังไงนะครับ บวกค่าพลังมหาศาลเลยนะครับหนึ่งต่อไปในส่วนคำอธิษฐานเราผู้กล้า เอาอะไรดีสำหรับเอ่อลูมิน่านะ อาชีพอื่นหมีไม่แน่ใจนะ แต่ลูมิน่าหมีรู้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นในส่วนความรู้แฝงเล่นอย่างไรนะครับ นี่ ขออนุญาตมาร่วมรวมมีดถังจูก่อนเลยนะครับ นี่เรามาคุยกับพี่ถังจูที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกับพี่ถังอยู่แล้วนะครับ เอ่อ นี่อยู่ที่ เก้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าสาม เปี้ยนจริงนะครับ อ่ะ กด กดเข้ามาคุยเลยครับ นี่เขาจะบอกว่าไอ้พบอาวุธชุดเกราะภูเขาสิ้นทะเล อันนี้มัน quest สิ้นทะเลไม่เกี่ยวไง อันนี้เห็นไหมเขาบอกพี่ใหญ่ถังช่วยซ่อมสิ่งนี้ให้ได้ไหม เขาก็จะถามบอกมีอะไรไอ้น้อง อ่ะ เราก็ต้องหาสองอันนี้ครับ นี่นะ เอามาซ่อมนะครับ วิธีการหาสองอันนี้หาจากยังหาจากไหนนะครับ นี่กดมาที่ dungeon เลยครับ อ่า เสร็จแล้วเข้าบอสครับ ตัวแรกที่ drop เลยก็คือพี่ อ่า สุดหล่อนะครับ กวนจี้เฉินนะครับ นี่เห็นนะ drop ดาบกวนจี้เฉินนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพี่ดาบข้างนี่เอง ใบมีดหักแห่งผู้ค่าย เออ เห็นเขาบอกว่าอันที่สอง drop ยากนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ มีก็ได้ มีก็ได้รอบที่สองนะครับ อันนี้ลงแบบ bot นะ ใคร ใคร ใครยังติดบอสอยู่ ยังไปลงกับปาร์ตี้หัววุ่นอยู่ ไปลองวิธีแบบ bot ครับ หมีบอกวิธีแล้วลองไป ลองไปเล่นดูครับ ง่ายๆเลยประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วทำไงครับ ก็มาคุย อ่ะ เสร็จแล้วทำไงครับ ก็กดพี่ใหญ่ถังครับ ผมซ่อมสิ่งดีได้เลยไอ้น้อง เออ มีค่าใช้จ่ายป่ะพี่ เออ กดทำเลยครับ ว่าเข้าให้ โอ้โห เราจะปลด achievement ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ถัง นี่ เราก็จะได้ถังจู่คมมีดมาในส่วนของใส่นะครับ เห็นนะ มันก็คือเอาสองมีดมารวมกันนั่นเองนะครับ เห็นป่ะ มีดอีก อีกอันหนึ่งจะหายไป เห็นป่ะ ค่าพลังจะบวกประมาณสองร้อยเลยครับ เพราะนั้นควรทำ อ่ะ ต่อไปอีกอันนึงก็อย่างที่บอกครับ ในเมื่อเรารวมไปแล้วมันก็หายอันนึงใช่ไหม พลังก็เลยตกลงไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปหาใหม่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จบไปในส่วนมีดถังจู่นะครับ คุณสมบัติเขาค่อนข้างดีมากนะ เดี๋ยวมีอ่านอีกทีดิ ของดีเฮียเก็บไว้ใช้เถอะ อ่ะ โอ้ การโจมตีขั้นสาม ห้าสิบสาม โจมตีหก หกสิบเก้า สี่ชิ้นเลยดีนะ ถือว่าดีนะครับ ทำไว้ก็ดีครับ จะได้ตีบอสได้เบิ่มๆ อ่ะ จบไปในส่วนอันแรกนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนคำอธิษฐานเหล่าผู้กล้า อันนี้คนถามมานะครับ จอจี้ อ่ะ ถาม อัน อันนี้หมีพูดถึงลูมิน่า แต่อาชีพอื่นหมีไม่รู้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมีค่อยไปค้นอาชีพอื่นให้แล้วกัน ลูมิน่าเอาอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตขึ้นให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ สาม เอ่อ สาม skill หลักๆเลยนะ ที่ลูมิน่าต้องใช้นะครับ อ่า อันแรกที่หมีขึ้น อันนี้มันคือ เดี๋ยวหมีขึ้น พี วี อี ให้ดูก่อน อ่า อ่ะ อันนี้ครับ พี วี อี เห็นไหม ซึ่งอันกลางไอ้ท่าสายฟ้าอันนี้ใช้ได้ พี วี พี ก็ใช้ได้ครับ ต่อไปนะครับก็คือ พี วี พี อ่ะ เดี๋ยวมีขึ้นต่อว่า สายฟ้าใช้ดีมากครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดเนี่ย ก็เอาสายฟ้าดีกว่าครับ เนี่ยมันจะมีล็อก เอ้ย อันนี้ไม่มีนะ ต้องไปเปิดอันนี้ นี่ เรามีคำอธิษฐานก็เลือกสายฟ้าเอานะครับ อันนี้สำหรับนูมิน่าอาชีพอื่นมีไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลให้ก็ได้ครับ ประมาณนี้ นี่ พี่สายฟ้านะครับ ซึ่งเวลาใช้จะเป็นอย่างไร อ่า แต่เดี๋ยวจะบอกอันทดแทน เปลี่ยนร่างครับ นี่ เริ่มเข้าให้ นะ เราก็จะเรียกกระบี่สายฟ้ามาครับ ซึ่งพลังโจมตีหนักหน่วงมาก แล้วฟันไกลด้วยดูดิโคตรเท่เลยอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถกดใช้ท่าไม้ตายใหญ่ได้ด้วยครับ ชวาบ โอ้โห อย่างกับสคอร์ ไฟนอล ไฟนอลแปดเลยนะ เท่โคตรโคตรฝุดๆเลย เวลาจะใช้หมีแนะนำให้กดท่า สี่ห้า ท่า ท่าโจมตีทิ้งก่อนแล้วค่อยกดครับ เพราะว่ามันใช้ยาว cooldown มันจะได้วนทันประมาณนี้นะ คำถามยอดฮิตก็คือ อ้าว พี่หมีครับ ผมมีอันนึงแล้วเนี่ย ผมควรจะต้องเปิดซ้ำไหม ก็แนะนำให้เปิดซ้ำนะ ถ้าอันนี้เราพูดถึง เอ่อ โคม โคมหรือโคมหรือพิษนะ อันเนี้ยคือการใช้เพชรที่ถูกต้องคือมาเปิดอันเนี้ยครับ เปิดให้ max เลย เอาท่าสายฟ้าให้ max เลยครับ มันเริ่มมามันจะเลเวลเจ็ดใช่ป่ะ แต่ว่าเราสามารถเปิดซ้ำได้ อัพ สามารถอัพขั้นทำให้มันตีแรงขึ้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงแต่ละอาชีพที่ควรจะใช้อะไรบ้างนะครับ ผ้าใช้อันนี้เลยครับ นี่ เพลงถวายราชนะครับ เดี๋ยวมีเรียงไปเลยแล้วกันนะ เป็นในส่วนสายหมัดนะครับ อันนี้เราพูดถึงแท้งแบบจ๋าๆเลยนะ แบบกระโดดตีลังกาเข้าไปแบบหนึ่งต่อสิบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้แท้งแนะนำไทเก๊กเลยครับ แผนภาพไทเก๊กนั่นเอง อ่ะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนทวนนะ ทวนก็ใช้เหมือน เอ่อ ไอเนี้ยนะครับ เจ้า เอ่อ โคมครับ นี่ใช้อันนี้ อันเนี้ย อันนี้ ใช้อันนี้เหมือนกันเลยครับ อ่ะ ไปนะครับผม ดาบนะ ดาบถ้าเอา damage ให้เอาอันนี้ครับ แต่ว่าดาบบางคนอาจจะเอาถึกใช่ไหม ถึกเอาตายยาก มีแนะนำอันนี้เลยครับ อันเนี้ยถึก มันจะมีอมตะ เพราะว่าดาบมันจะเป็นต้องเข้า fight แต่ว่าจริงๆทวนจะใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามีว่าทวนมันถึกพอแล้วก็เลยแนะนำครับว่า เอ่อ เอาเป็นนี่ดีกว่าครับ ทวนนะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันประมาณนี้ โอเค จบเรียบร้อยนะครับ สำหรับของ เอ่อ ของนูมิน่านะครับ อาชีพเดี๋ยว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 รวมไกลมาให้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ คำอธิษฐานของเราผู้กล้า อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วน ความรู้แฝงนะครับ ความรู้แฝง ความรู้แฝงมันคืออะไร อ่ะ กดดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีเอา เอาแบบพูดตรงๆ มันก็คือขโมยวิชาครับ เขียนจากป่าสูงสุดตอนหนึ่งอาทิตย์ เห็นไหมขโมยได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้หมีใช้ไป สี่ร้อย แล้ว ก็ให้เพื่อนๆเลือก skill ดูให้ดีครับ จริงๆทุกอาชีพมันก็ดีหมดอะนะ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดลูมิน่าใช่ไหม อัน อันนี้หมีคิดของหมีเองนะ เดี๋ยวต้องไปดูไกด์ต่างประเทศก่อน อันนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้แน่ๆแล้วเนี่ยเห็นไหม คุณสมบัติพิเศษสามารถเลือกได้และเปลี่ยน เอ่อ เรียกอาศิลายมาเพิ่ม damage ของธาตุต่างๆ อันเนี้ยของเราดูมีน่าเราเล่นธาตุอยู่แล้วใช่ไหม อ่า ประมาณนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ลองดู skill เอาแล้วกัน มันก็ดีทุกสำนักอะ อ่า วิธีเล่นก็ อ่ะ อันนี้พูด พูดสมมุตินะ ใครจะไปขโมยไนท์ เอ่อ วอลเกอร์ใช่ไหม พี่ พี่ดาบนะครับ เพื่อนๆก็แค่กดความรู้แฝงครับ แล้วก็เข้าไป วิธีการเล่นก็คือแค่เดินเข้าไปในสำนัก ก็คล้ายๆเหมือนเราแบบ อืม เป็นสายลับอะ เออ เข้าไปขโมยวิชา ก็คือแบบปาหิน หลอก เอ็น พี ซี ถ้าให้ เอ็น พี ซี หันไปตรงนู้นแล้วเราก็เข้าไปสังหาร เสร็จแล้วเราก็ลอบเข้าไป เล่นง่ายไม่มีอะไรเลย พอเราผ่านเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสุ่มครับ หนึ่งในห้า เราจะได้ skill มา ประมาณนี้แค่นี้จบแล้ว แต่ที่หนึ่งได้แค่ หนึ่งพันสองร้อย แต้มนะ เพราะฉะนั้นจะเอาสำนักไหนก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เราสามารถรู้วิชายุทธได้ครับ นี่ นี่เห็นนะ หมีไปเรียนของเซเลทูนมาครับ นี่ท่าลอยนกดับเพลิง แล้วก็พริบตาเป็นท่าของดาบ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เลือกสรรเอา ให้มันตรงกับเรา เอ๊ะ จริงๆมันดีหมดอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรดีกว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ จบเรียบร้อยสำหรับ สาม อย่างที่เพื่อนๆถามนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปรวมไกด์อัลบั้มฉบับ อ่า แก้ปริศนาเวอร์ชันสาม อันนี้ อันนี้เอามาเยอะเลย สามสิบ กว่าคลิปเลย คราวนี้จบหมดแน่ ถ้าพรุ่งนี้มันไม่มีอีกนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกเรื่อง อันนี้คนถามมาแบบเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยนะ เรื่องอะไรนะครับ เอ่อ นี่คนถามอีกเยอะจริงๆ มีอยากให้อ่านมากเลย ประมาณ สามสิบ กว่าคอมเมนต์อะ อะไรรู้ป่ะ โอ้ พี่มีครับตอนนี้ โอ้โห หินดาวตกมันขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่ ผมควรซื้อหรือเปล่า อันนี้บอกตรงเลยนะ เซฟนอก คน เดี๋ยวคนทำออฟกันนะครับ ไปจุดๆหนึ่งสัก สี่ห้า เดือนขึ้นไปอ่ะ พอออฟมันดีแล้วเนี่ย ราคามันตกลงนะ แต่ว่าทำไมช่วงนี้แพงใช่ปะ เพราะสุลต่านอยากออฟเทพไง ถูกไหมครับ ทีนี้เขาก็ดึงกันรัวๆ ราคามันก็ขึ้น โอ้ เพื่อนๆ วันแรกจำได้ป่ะ วันแรกคนที่ดึงอ่ะ คือคนที่รู้ครับ วันแรกมันขายพันเดียวเอง <laughs> วันแรกพันสองพันเองนะ ถ้าดึงตอนนั้นหูฟินเลย แล้วมาขายตอนนี้ สุลต่านดูไบนี่คือฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ อ่ะ ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาไว้ทำอะไรสำหรับเพื่อนๆไม่รู้อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือการทำออฟนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด อ่า อะไรนะครับ เปลี่ยน อ่ะ เพื่อนๆกดคำว่าพัฒนานะครับ นี่ การทำออฟกดคำว่าสร้างครับ เห็นนะ มันใช้เยอะมาก แต่ว่าไอ้เจ้าหินแร่บริสุทธิ์เนี่ย เราสามารถขุดหินแล้วเราสามารถเอาไปสร้างเองได้ครับ แต่ว่าเจ้าเหล็กดาวตกเนี่ย เงื่อนไขเนี่ยที่มันได้มันน้อย แล้วก็ราคาตลาดค่อนข้างแพง แต่ว่ามันมีวิธีก็คือไปขุดดินเลเวลหกนะ แต่ว่าได้ยาก map ส่วนใหญ่ที่ไปขุดมันเป็น map พี เค ฆ่ากัน โอ้โห คือถ้าเกิดจะไปขุดต้องแบบเช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะพอได้อยู่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ข้อแตกต่างของเกมนี้เลยใช่ป่ะ สุลต่านสามารถซื้อหินดาวตกได้ไม่อั้นครับ แล้วเขาก็จะสามารถทำ option บวกบานเลย บวกพันห้าบวกไปสองพัน เพราะว่าเขาสามารถกดออฟได้รัวๆไง ถูกป่ะ มันก็จะไปไกลกว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ สายพี่สายเติมน้อยทำไง อันนี้หมีแนะนำนะครับ ก็ให้ปล่อยต่านก็ไปก่อน เดี๋ยวเขาตันอะไรกันหมดแล้ว เดี๋ยวเหล็กมันก็จะถูก อย่างที่บอก demand กับ supply ถ้าเกิด demand น้อย supply มันก็ถูกลงถูกไหม แต่อันตอนนี้ demand มันเยอะ supply ก็พุ่ง แค่นี้ครับจบเรียบร้อย เพื่อนๆไปตัดสินใจเอาแต่หมีรอนะ หมีไม่รีบ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะแล้ว